หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เหมือนไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
ช่วงนี้เหรอก็ช่วงนี้อ่าถ่ายละครค่อนข้างเยอะครับผม
ก็มีข่าวว่ามีผู้ใหญ่ทางช่องสั่งเก็บตัวบอมเอาไว้ก่อนไม่อยากออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอมได้ข่าวไหม
สั่งเก็บตัวเหรอครับไม่มีคำสั่งนี้นะครับ
เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเป็นข่าวค่อนข้าง
เท่าที่ได้ยินมาไม่มีไม่มีคำสั่งแบบนี้นะครับผมพอดีว่าช่วงหลังๆมาบอมคิวถ่ายค่อนข้างจะค่อนข้างหนักส่วนมากจะตรงกับวันวันหยุดจะเยอะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ค่อยได้ออกงานครับ
เรียกว่าหมกถ่ายละคร
ก็ตอนนี้ถ่าย
คุณคู่กับใครคะ
ได้คู่กับน้องริชชี่ครับ
น้องเนชชี่ก็มี
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือมีคิวถ่ายละครเยอะ
ใช่ครับผม
ทั้งเจ็ดวันเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงเจ็ดวันแต่ก็บางทีก็อาจจะห้าวันบ้างก็ค่อนข้างหนักอยู่เพราะว่าเป็นละครบู๊ด้วยครับ
เออได้เล่นกับน้องลิชชี่เป็นยังไงบ้างคะบอม
น้องริชชี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ก็เล่นน่ารักขึ้นเรื่อยๆครับ
เป็นละครบู๊ต้องเรียนคิวบู๊อะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ของบอมมีเรียนคิวบูเพิ่มครับก็ต้องเรียนรู้ในการตีลังกาในการแบบว่ารับหมัดรับเท้ายังไงให้แบบว่าให้ดูสมจริงแล้วก็แบบให้สตันไม่เจ็บ
ได้ข่าวว่าผู้จัดก็มีส่งเรากับพระเอกไปเรียน acting เพิ่มด้วย ยังสั่งยังเขาจะเคลียร์ตรงเนี้ยเขาจะเคลียร์ตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรสาม
แล้วเดี๋ยวอ่ะ
ตอนนี้แหละครับผมก็มีบ้างประปรายครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ เพราะปกติฮะ
ได้ปกติแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ช่วงนี้เหรอช่วงนี้ยังไม่มีเลยครับผมช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนครับผมจะมีก็เดี๋ยวมันก็มาเองแหละครับ
เข็ดเรื่องสาวหรือเปล่าคะตอนนี้เข็ดเรื่องสาวแล้วหรือยังคะตอนนี้ ต้องเข็ด
เครียดเหรอผมว่าคำนี้ไม่ไม่ค่อยเหมาะนะครับก็ ไม่ผมว่าใช้คำนี้ไม่ได้ครับ
เปิดใจหรือยังคะ เปิดใจรับใครใหม่หรือยัง
เปิดใจรับใครใหม่หรือยัง
ก็ผมว่าเป็นเรื่องของตามเวลาดีกว่าครับเดี๋ยวจะมาก็คงมาเอง
เรียกว่าที่หายไปไม่ได้ว่าผัดผู้ใหญ่สั่ง เก็บตัวเนาะ
ไม่มีคำสั่งแบบนั้น
โอเคโอเคค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่